เรื่องเพศเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติที่สุดของมนุษย์เรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ต่างกับเรื่องของการกิน การอยู่ การหลับนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เด็กๆและวัยรุ่นของเรามีสุขภาวะทางเพศที่ดีแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยเรื่องเพศจะเป็นเรื่องที่เราต้องหันหน้าพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอโอค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลค่ะ เป็นกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศนะคะ ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งคลินิกเพศหลากหลายนะคะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านสื่อของสสส.นะคะ อีกงานหนึ่งก็คือให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงลูกเชิงบวกนะคะ ผ่านเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะสำหรับหลักสูตรเพศศึกษานอกตำรานะคะ เวลาที่เราจะพูดคุยกันเรื่องเพศ มันจะไม่ได้พูดคุยกันเฉพาะเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ แต่การพูดคุยเรื่องเพศหมายถึงการพูดคุยเรื่องเพศในทุกบริบท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คุณค่านะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของทักษะต่างๆ ทัศนคตินะคะ รวมไปถึงองค์ความรู้ต่างๆ ที่เด็กๆควรจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะคะสำหรับบทเรียน 7 บทเรียนของเรานะคะ ที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องเพศ ก็จะประกอบไปด้วยบทที่1นะคะ เราจะพูดคุยกันเรื่องหันหน้าคุยเรื่องเพศ เราจะคุยเรื่องเพศอย่างไร ที่ทำให้เด็กและวัยรุ่นคุยเรื่องเพศกับเรานะคะ บทที่2นะคะ จะเป็นเรื่องของการคุยเรื่องเพศกับเด็กเล็กนะคะ อายุ 3-8 ปีนะคะ แล้วก็บทที่3นะคะ จะเป็นการคุยเรื่องเพศกับเด็กก่อนวัยรุ่นนะคะ 9-12 ปี แล้วก็บทที่4นะคะ จะเป็นเรื่องของการคุยเรื่องเพศกับเด็กวัยรุ่นนะคะ 12-15 ปีนะคะ บทที่5นะคะ จะเป็นเรื่องของการคุยเรื่องเพศกับลูกวัยรุ่นอายุ 15-18 ปีนะคะ บทที่ 6 จะเป็นเรื่องของการคุยเรื่องเพศหลากหลายนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ในสังคมปัจจุบันนะคะ แล้วก็บทที่ 7 บทสุดท้ายเราจะมาตอบคำถามที่เด็กๆมักจะมีคำถามกับเราในเรื่องของเพศกันค่ะ และที่เรานะคะจะต้องแบ่งบทเรียนออกเป็นตามช่วงวัยนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละวัยนะคะ แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยเขาก็มีความอยากรู้ มีเรื่องที่ควรจะรู้แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงวัยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ อยากจะชวนทุกคนไปคุยกันว่าทำไมเราถึงจะต้องคุยกับเด็กเรื่องเพศกันค่ะ ทำไมเราต้องคุยกับเด็กๆเรื่องเพศนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่เราคุยเรื่องเพศกับเด็กๆเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเติบโตไปเป็นคนที่มีสุขภาวะทางเพศที่ดีนะคะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขบนความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศของพวกเขานะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะทางเพศที่ดีเนี่ยมันมีคุณลักษณะยังไงบ้างนะคะ ผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะทางเพศที่ดีนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความรู้สึกดีนะคะกับเรื่องของร่างกายนะคะของตนเองนะคะ เป็นคนที่เข้าใจนะคะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เข้าใจเรื่องของเพศนะคะ เพศสภาพนะคะ รวมไปถึงรสนิยมทางเพศ เพศวิถี ไม่ใช่แค่เข้าใจในเรื่องของตัวเองนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะยอมรับแล้วก็เข้าใจในเรื่องเพศของคนอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอยากให้เขามีความรู้สึกหรือมีทัศนคติเชิงบวกกับเรื่องของเพศต่างๆนะคะ เพราะว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆของมนุษย์นะคะ นอกจากนี้เราอยากให้เขามีทักษะนะคะในการตัดสินใจ ทักษะในการเลือกนะคะ ทักษะในการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ ทักษะในการสื่อสารทำให้สามารถมีสุขภาวะที่ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราอยากให้เขาเนี่ยได้มีองค์ความรู้ที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในการที่จะใช้ในการตัดสินใจต่างๆนะคะงั้นเป้าหมายในการเรียนรู้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องของข้อมูลนะคะ เรื่องของทัศนคติหรือการให้คุณค่านะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้นต่อทางเลือกต่างๆที่เขาเลือกค่ะ สำหรับความท้าทายในการคุยเรื่องเพศกับเด็กๆและวัยรุ่นนะคะ ต้องบอกว่าความท้าทายที่สุดในการคุยเรื่องเพศกับเด็กๆและวัยรุ่นก็คือตัวของผู้ปกครองหรือคุณครูเองนี่แหละค่ะ เราเนี่ยจะเป็นต้องมีสิ่งที่จำเป็นในการคุยกับวัยรุ่นเลยก็คือเรื่องของทัศนคติ ทัศนคติเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยนะคะ มีความลื่นไหลนะคะตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นการที่เรายึดโยงคุณค่าบางอย่างนะคะ มาคุยกับเด็กๆในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยที่เขาเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองหลายๆอย่างไปแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เรากับลูกเนี่ยคุยเรื่องเพศกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการปรับมุมมองและทัศนคติของตัวเราเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในการที่เราทำให้เราเนี่ยคุยเรื่องเพศกับเด็กและวัยรุ่นได้ดีนะคะ เรื่องที่2ความท้าทายก็คือเรื่องของทักษะค่ะ หลายครั้งพ่อแม่อยากจะคุยเรื่องเพศกับลูก แต่ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะควรจะเข้าหาหรือจะพูดคุยเรื่องเพศกับเด็กและวัยรุ่นเนี่ยยังไงดีนะคะนั้นการที่เราจะฝึกทักษะของตัวเราที่จะรับฟังให้เป็นตั้งคำถามให้เก่ง ก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เป็นความท้าทายของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณครูที่จะคุยกับเด็กๆ และก็วัยรุ่นของเรานะคะ แล้วก็เรื่องที่3ก็คือเรื่องขององค์ความรู้ เรื่องนี้ดูเป็นเรื่องที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความรู้ไม่พอเลย เราจะคุยกับเขาได้ไหม เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องฝึกฝนนะคะแต่เดียวกันเนี่ย องค์ความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราหาได้ไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถที่จะเปิดข้อมูลความรู้นะคะในอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์ แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาพูดคุยกับเด็กได้ ก็จะเป็นความท้าทายที่ทำให้เราแล้วก็เด็กๆคุยเรื่องเพศกันได้ดีมากขึ้นค่ะ เราจะเริ่มคุยเรื่องเพศกับลูกเมื่อไหร่ดีนะคะ หลายคนมักจะเข้าใจว่าเราจะคุยเรื่องเพศกับเขาเมื่อเขาเข้าวัยรุ่นแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยเรื่องเพศกับเด็กๆ ให้เป็นเรื่องธรรมชาติที่สุดตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะ เราจะคุยเรื่องเพศกับลูกอันที่หนึ่งก็คือเมื่อลูกอยากรู้ทุกครั้งที่เขามีคำถามเนี่ยเราควรที่จะตั้งใจที่จะตอบคำถามของเขานะคะ ไม่ว่าเราจะรู้คำตอบ หรือเราจะไม่รู้คำตอบก็ตาม แต่การทำให้เด็กรู้สึกว่าการพูดคุยเรื่องเพศกับพ่อแม่เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างลูกหมอเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเขาก็เคยถามว่าเขาเกิดมาได้ยังไง เขามาอยู่กับพ่อกับแม่ได้ยังไงคำถามว่าอย่างนี้ค่ะก็จะเกิดขึ้นกับเด็กๆ ที่เขาเริ่มเข้าใจเรื่องความเป็นมนุษย์ เรื่องความเป็นครอบครัวนะคะคำถามเหล่านี้เราก็สามารถจะตอบเขาได้ตั้งแต่วัยเล็ก ๆ เลยนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่ทำให้ เราจะต้องคุยเรื่องเพศกับลูกก็คือเมื่อลูกน่ารู้ เมื่อลูกน่ารู้ก็คือ เช่น เราจะพบว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่เขาควรจะต้องรู้เพื่อจะได้รู้จักที่จะดูแลตัวเองนะคะ เช่น เราอาจจะอ่านข่าว เจอว่าเด็กมีการถูกล่วงละเมิดนะคะ เราจะกลับมาสอนเด็กๆของเรามาสอนลูกๆของเรานะคะว่า อันนี้เราจะต้องระวังนะลูกเวลาที่ใครเข้ามาจับเนื้อต้องตัวเราแบบที่เราไม่รู้สึกโอเค การสอนเรื่องสิทธิเนื้อตัวร่างกาย การสอนเรื่องการดูแลตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเวลาที่ลูกควรจะรู้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเมื่อลูกต้องรู้นะคะ เมื่อลูกต้องรู้เนี่ยก็คือเวลาที่เด็กๆเราเห็นแล้วว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องเหล่านี้ เช่น ลูกกำลังไปโรงเรียน ลูกควรจะต้องรู้เรื่องความสัมพันธ์นะคะ เรื่องการเข้าหา เรื่องการเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของเพศนะคะ รวมไปถึงเมื่อเขามีแฟนนะคะ เป็นเรื่องเวลาที่เราคิดว่าเขามีความจำเป็นต้องรู้เรื่องบางอย่างเพิ่มขึ้นแล้วล่ะเช่นเขาอาจจะต้องรู้เรื่องเพศสัมพันธ์เขาอาจจะต้องรู้เรื่องของการป้องกันตนเอง ทักษะการปฏิเสธนะคะ การคุมกำเนิดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่เป็นเวลาที่เราควรจะต้องคุยเรื่องเพศกับเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นของเราค่ะ คุยเรื่องเพศต้องคุยเรื่องอะไรนะ หลายคนเข้าใจว่าการคุยเรื่องเพศเนี่ยแปลว่าเราต้องคุยกับเด็กเรื่องกับการมีเพศสัมพันธ์ เรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราพูดคุยเรื่องเพศกับเด็กๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ควรพูดคุยเรื่องเพศกับเด็กตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ เล็กๆเนี่ยเราก็อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะคะ ความแตกต่างระหว่างชายหญิงนะคะ การปฏิบัติตัวบริบททางสังคมนะคะ พูดถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ เรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ รักษาความสะอาดร่างกาย การปกป้องตนเองนะคะ การทำให้ตัวเองปลอดภัยในเรื่องของการถูกล่วงละเมิด สิ่งเหล่านี้คือการพูดคุยในเรื่องเพศทั้งสิ้นนะคะ พอโตหน่อยเราอาจจะพูดคุยกับเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะคะ การมีความสัมพันธ์รวมไปถึง การตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์ว่าความพร้อมไม่พร้อมคืออะไร อะไรที่เขาควรจะต้องระวัง อะไรที่เขาควรจะต้องมีข้อมูล ก่อนที่เขาจะตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงการดูแลตนเอง ที่จะทำให้มีเพศสัมพันธ์แบบปลอดภัย การคุมกำเนิดนะคะ รวมไปถึงการยุติการตั้งครรภ์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดคุยกับเด็กๆได้ทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้นะคะ การพูดคุยไปถึงทำให้เขาเข้าใจเรื่องเพศ ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ การที่ทำให้เด็กๆเข้าใจว่าเพศของเรามีตั้งแต่เรื่องของเพศสภาพนะคะ เรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศ เรื่องของเพศวิถี หรือเรื่องของรสนิยมทางเพศเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือการพูดคุยเรื่องเพศกับเด็กๆทั้งสิ้นค่ะ เวลาที่เราพูดคุยเรื่องเพศเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักๆอยู่ 5 เรื่องนะคะ ที่จะมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์เรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาวะทางเพศที่จะดีหรือไม่ดีนะคะสำหรับหัวข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของ Human development นะคะ หรือว่าเรื่องของพัฒนาการของมนุษย์นะคะเวลาที่เราพูดถึงพัฒนาการของมนุษย์ เราก็จะพูดถึงเรื่องของพัฒนาการทางด้านของร่างกายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นเพศ รวมไปถึงพัฒนาการทางจิตใจนะคะ พัฒนาการทางสมอง ซึ่งแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship นะคะ ซึ่งแต่ละช่วงวัยเด็กๆก็ควรจะมีความรู้ แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวของเราเนี่ยก็จะมีบริบทของความสัมพันธ์ที่จะมีกับคนอื่น ในแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่3ก็จะพูดเรื่องของ Personal skill แต่ละช่วงวัยของเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยก็จะมีทักษะทางสังคมนะคะ ทักษะชีวิตที่สำคัญที่เด็กๆแต่ละคนเนี่ยจะควรจะต้องพัฒนาเพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศของเขาในแต่ละช่วงวัยนะคะ แล้วก็เรื่องที่4นะคะก็คือเรื่องของ sexual health and sexual behavior นะคะ ก็คือ เรื่องของพฤติกรรมทางเพศ เรื่องของสุขภาวะทางเพศ ที่แต่ละช่วงวัยควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อการมีสุขภาวะทางเพศที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ก็คือเรื่องที่เราควรจะเข้าใจว่าสังคมวัฒนธรรมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศของเราอย่างไร เราควรจะวางตัวอย่างไร หรือทำความเข้าใจสังคมวัฒนธรรมนั้นอย่างไร เพื่อการมีสุขภาวะทางเพศที่ดีของเราค่ะ หลายคนจะเข้าใจว่าการคุยเรื่องเพศคือการที่เราไปพูดคุยหรือไปสั่งสอนเรื่องเพศของเด็กๆนะคะ แต่จริงๆหัวใจสำคัญของการคุยเรื่องเพศของเด็กๆ ก็คือการฟังค่ะ การฟังเพื่อจะเข้าใจว่าตัวเขารู้สึกอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไร มีความต้องการอะไรกับเรื่องเพศนั้นๆที่เรากำลังพูดคุยกับเขาอยู่นะคะ การฟังด้วยหัวใจเนี่ยเป็น หัวใจสำคัญนะคะของการที่เราจะคุยเรื่องเพศกับลูก การฟังด้วยหัวใจเป็นยังไง การฟังด้วยหัวใจเนี่ยคือการฟังเพื่อที่เราจะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการเบื้องลึกของเขาจริงๆนะคะ หลักการสำคัญก็คือการให้ความสำคัญกับคนตรงหน้า เวลาที่ลูกมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องเพศกับเรา การที่เราได้สบตาเขานะคะ เราให้ความสนใจกับเขานะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังเขาว่าสิ่งที่เขาอยากคุยกับเรา อยากถ่ายทอดถึงเราหรืออยากสื่อสารกับเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะระหว่างฟังนะคะ ฝึกที่จะสังเกตนะคะ อาการเผลอของตัวเอง เรามักจะมีอาการเผลอที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเผลอตัดสิน เช่น ลูกอาจจะถามว่าพ่อถุงยางนี่มันใช้ยังไงนะ ใจของเราก็อาจจะคิดตัดสินไปก่อนเลยนะคะว่า สงสัยอยากรู้ เพราะจะเอาไปใช้ละสิ การที่เรามีความคิดตัดสินแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราเผลอที่จะไปสั่งสอนลูกแนะนำลูกโดยที่เราไม่ทันจะฟังเขาจริงๆนะคะ การระวังอาการเผลอแทรกถามค่ะ เพราะบางทีเวลาที่เราแทรกถามลูกเข้าไปเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขากำลังอยากเล่าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังอยากเล่าจริงๆ แต่จะกลายเป็นสิ่งที่เราอยากรู้ เพราะฉะนั้นการระวังอาการเผลอแทรกถามของตัวเอง ก็จะทำให้เราฟังลูกด้วยหัวใจได้มากขึ้นนะคะ ให้ระวังอาการเผลอสั่งสอนนะคะ เผลอด่วนปลอบใจนะคะ โดยที่บางทีเขาอาจจะแค่อยากเล่าให้เราฟังเฉยๆ บางทีพอเราเผลอไปสอนเผลอไปแนะนำเด็กก็จะรู้สึกว่าคุยกับเราไม่สนุกเลยนะคะ เพราะว่าเราฟังไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่เป็นอาการเผลอที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเผลออยู่บ่อยๆ ก็คือบางทีเราก็เผลอแย่งซีนลูกนะคะ เช่น โอ๊ยสมัยก่อนพ่อเนี่ยนะ ก็ทำแบบนี้เลย สมัยก่อนพ่อเด็กๆนะเขาไม่พูดเรื่องนี้กันหรอก สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าคุณพ่อไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังเขา แล้วก็คุณพ่อไม่เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการสื่อสาร งั้นถ้าอยากจะฟังด้วยหัวใจให้เป็น ให้ระวังอาการเผลอเหล่านี้ มันอาจจะมีปิ๊งแวบขึ้นมาในใจ แต่ว่าฝึกที่จะวางมันลง แล้วก็ตั้งใจที่จะฟังลูกด้วยหัวใจของเราจริงๆ ฟังเพื่อจะเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไง เขากำลังต้องการอะไรกับสิ่งที่เขาสื่อสารออกมาค่ะเขาพบว่าเวลาที่เราฟังกันเนี่ยนะคะ มันจะมีระดับความลึกของการฟังที่ไม่เท่ากันนะคะ เขาพบว่าการฟังของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 4 ระดับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าเรามักจะฟังอยู่ที่ระดับไหนนะคะ ระดับแรกก็คือการฟังผ่านหูค่ะ ก็คือการฟังเพื่อจะแค่ตอบสนองไปเฉยๆ เช่นลูกอาจจะมาพูดว่าแม่มินเพื่อนหนูเนี่ยมันมีแฟนแล้วนะ การฟังผ่านหูเนี่ยเราก็จะแค่ตอบสนองว่ามันก็เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ เราจะฟังแล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าคนที่สื่อสารกับเราเนี่ยเขากำลังต้องการอะไร แต่ฟังเพื่อตอบสนองไปเฉยๆ การฟังระดับที่ลึกลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือการฟังผ่านหัวนะคะ การฟังผ่านหัวก็คือการฟังผ่านเข้ามาในสมองของเรา แล้วก็ทำให้เราผ่านระบบการคิดการตัดสินนะคะ เช่น แม่ไอ้มินเพื่อนหนูมันมีแฟนแล้วนะ การฟังผ่านหัวของเราก็คือการไปคิดตัดสินว่า ลูกเราเนี่ยทำไมไปคบเพื่อนที่ไม่ดีเลย เด็กม.2 เนี่ยนะจะมีแฟนแล้วหรอ พอเราคิดผ่านการตัดสินผ่านหัวของเรานะคะ สิ่งที่จะทำให้เราตอบสนองลูกก็จะเป็นคำสั่งสอนคำแนะนำเช่นเราจะหันไปบอกลูกว่า อย่าเพิ่งคิดจะมีเลยนะเพิ่งจะม.2 เองอย่าไปเอาตามเพื่อนล่ะ การที่ลูกอยากจะมาพูดคุยเรื่องเพศกับเรา ก็จะกลายเป็นเขาก็จะรับคำสั่งสอนจากเราไปแทน ซึ่งทำให้การคุยเรื่องเพศกับพ่อแม่ หรือกับคุณครูเป็นเรื่องที่ไม่สนุกเอาซะเลยนะคะ การฟังในระดับที่ลึกลงมา ซึ่งอยากให้พ่อแม่ฝึกฟังเพื่อจะเข้ามาถึงระดับนี้บ่อยๆนะคะ ก็คือการฟังผ่านใจค่ะ การฟังผ่านใจเนี่ยก็คือการฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขากำลังสนทนากับเรานะคะ เช่นประโยคที่ลูกพูดสั้นๆนะคะว่าแม่ไอ้มินเพื่อนหนูมันมีแฟนแล้วนะ จริงๆมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่มากมายเลยนะคะมันอาจจะเป็นความกังวลว่าเขาจะทิ้งเราไปสนิทกับแฟนหรือเปล่านะคะมันอาจจะเป็นความตื่นเต้นนะคะที่ได้รู้ว่าเพื่อนกำลังมีแฟนมันอาจจะเป็นความ อิจฉาก็ได้นะคะที่ทำไมเพื่อนมีเรายังไม่มีเลย เมื่อเราตั้งใจที่จะฟังความรู้สึกเราจะหันไปตอบสนองลูกว่า อ๋อเหรอลูกแล้วหนูรู้สึกยังไงล่ะที่มินมีแฟน หนูก็กังวลเหมือนกันนะแม่ มันจะทิ้งหนูไปสนิทกับแฟนหรือเปล่า การฟังแบบนี้ค่ะจะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าเราเข้าใจความรู้สึกของเขาได้มากกว่าที่เราจะแค่สั่งสอนออกไปนะคะ การฟังในระดับที่ลึกที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นการฟังที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็เข้าใจมาถึงระดับนี้ได้เนี่ยจะทำให้เรากับลูกหรือกับลูกศิษย์ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเชื่อมโยงได้ถึงกันจริงๆนะคะ ก็คือการฟังที่ลงไปในระดับที่ถึงความต้องการนะคะ ความรู้สึกเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ ตอบสนองต่อความต้องการของเราที่มันซ่อนอยู่นะคะ เวลาที่ความต้องการของเราได้รับการตอบสนองเราก็จะเกิดความรู้สึกมีความสุข เป็นความรู้สึกด้านบวก เวลาความต้องการเบื้องลึกของเราไม่ได้รับการตอบสนอง เราก็จะเกิดความรู้สึกเชิงลบ และถ้าเกิดเราไม่เคยฟังมันจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจจริงๆว่าลูกกำลังต้องการสื่อสารอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นฟังด้วยหัวใจ ฟังเพื่อจะเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อแค่สั่งสอนนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่จะคุยเรื่องเพศกับเด็กและวัยรุ่นนะคะ หลักๆเลยก็คือเตรียมตัวเราเองนี่แหละค่ะ เตรียมตัวเราเองที่จะอยู่ในบรรยากาศสบายๆนะคะ ไม่มีอะไรอยู่ในหัวมากมาย ที่สำคัญก็คือเตรียมที่จะเปิดใจนะคะ พร้อมที่จะรับฟังความคิดมุมมองที่แตกต่าง เด็กปัจจุบันเขาก็เติบโตมากับมุมมองแล้วก็ความเชื่อที่มีความแตกต่างกันกับการที่คุณพ่อคุณแม่เติบโตมาในสมัยเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิดใจ สามารถที่จะรับฟังมุมมองแล้วก็ทัศนคติที่หลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เรียนรู้โลกของลูกค่ะ การที่เราจะคุยเรื่องเพศกับลูกได้มากขึ้น ก็คือการเข้าไปอยู่ในโลกของเขานะคะ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาเชื่ออะไรนะคะ เขาไม่เชื่ออะไร ค่านิยม คุณค่าอะไรที่เขายึดถือ คุณค่าอะไรที่เขาตั้งคำถามนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เวลาที่เราคุยเรื่องเพศเนี่ย พยายามงดการสั่งสอน งดคำแนะนำนะคะ เด็กๆเนี่ยเขาอยากจะฝึกวิธีคิด งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสั่งสอนเด็กๆจะไม่ได้ฝึกคิด แต่การใช้เทคนิคการตั้งคำถามนะคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถได้ฝึกวิธีคิดของตัวเอง ได้กลับมาประมวล วิเคราะห์ แล้วก็ไตร่ตรองกับมุมมองต่างๆของตัวเองนะคะ นั้นฝึกที่จะตั้งคำถามกับลูกบ่อยๆ แทนการสั่งสอน นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อแล้วก็มุมมองของเราเสมอ หลายครั้งพ่อแม่ก็จะมีคุณค่าบางอย่างที่เรายึดถือนะคะ อย่าลืมตั้งคำถามกับมันเสมอว่ามันเป็นจริงไหม มันใช่จริงหรือเปล่า มันนำมาใช้กับ โลกยุคใหม่หรือในสถานการณ์ปัจจุบันได้จริงๆไหมนะคะ การตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ เหล่านี้ค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่เติบโตขึ้นเสมอนะคะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือ ซื่อสัตย์กับความไม่รู้ของตัวเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเพศทุกเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องรู้หรือมีองค์ความรู้ในทุกอย่างนะคะ การที่เรากล้าพูดออกมาว่าเราไม่รู้นะคะ เป็นการสอนที่สำคัญมากของเด็กๆนะคะ จะทำให้เด็กๆเรียนรู้ว่าคนเราไม่รู้ได้ ไม่รู้แล้วทำยังไงล่ะ ไม่รู้แล้วเราก็ไปหาความรู้นะคะ ชวนเด็กๆไปหาความรู้ว่าเดี๋ยวเราไปเปิด Google ดูเรื่องนี้กันไหมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ หาคำตอบไปด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชวนลูกคิดนะคะ แล้วก็ค้นคว้าหาคำตอบบางอย่างนะคะ เช่น เราจะตั้งคำถามกับเขานะคะ ชวนเขาคิดว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อดีของมันในการเลือกตัดสินใจแบบนี้คืออะไร ข้อเสียของมันคืออะไร อยากให้เขาลองคิดดูแล้วดูซิว่าเขาจะเลือกตัดสินใจสุดท้ายอย่างไรนะคะ หลายทีเนี่ยเด็กๆอาจจะเลือกสิ่งที่เราไม่ถูกใจ ถ้าเรามองดูแล้วมันไม่ได้เป็นอันตรายมากเกินไปหรือเป็นอันตรายถึงชีวิตของเขาเนี่ยเราจะยอมให้เด็กๆได้มีทางเลือกตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราเรียนรู้ผ่านการเลือกที่ผิดพลาด เราเรียนรู้ผ่านการเลือกที่ทำให้เราพบคำตอบว่ามันไม่ใช่ ซึ่งนั่นเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากของเด็กๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ว่าลูกจะคุยเรื่องเพศอะไรกับเรา อย่าลืมที่จะรักษาข้อมูลส่วนตัวของลูก ไม่นำไปพูดต่อ ไม่นำไปเล่าให้คนรู้จักฟังนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน บอกลูกว่าสิ่งที่คุยกับเรา ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ระหว่างเรากับลูกเท่านั้น จนกว่าลูกจะยินยอมหรืออนุญาตให้พูดคุยกับคนอื่นได้นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เป็นคุณครู หรือเป็นคนที่ต้องดูแลเด็กๆนะคะ เราสามารถจะใช้หลักการนี้เอาไปใช้กับการที่เราจะพูดคุยแล้วก็รับฟังนะคะ เพื่อการที่เราจะได้คุยเรื่องเพศกับพวกเขาเนี่ยได้สนุกแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญในการสื่อสารเรื่องเพศกับเด็กๆและวัยรุ่นก็คือการรับฟังด้วยหัวใจและการตั้งคำถาม เพราะการรับฟังด้วยหัวใจจะทำให้เด็กและวัยรุ่นรู้สึกว่าเราเข้าถึงความรู้สึก ความคิดและความต้องการของเขาจริงๆ และการตั้งคำถามก็จะทำให้เด็กๆเกิดการคิดวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้จากคำตอบของตัวเอง และการจะพูดคุยเรื่องเพศกับเด็กๆและวัยรุ่นได้ ก็ต้องเริ่มจากการคุยกับใจของตัวเราก่อนหวังว่าทุกคนคงจะเตรียมความพร้อมที่จะไปสู่บทเรียนต่อๆไปของเราแล้วนะคะ